สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกานะครับ G-Shock ที่เป็นของแท้นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ยัง ไม่สามารถที่จะดูออกนะครับว่านาฬิกา G-Shock ที่เป็นตัวแท้กับตัวก๊อปนี่มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชำแหละนะครับ โดยการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะให้ดูเลยนะว่าของแท้ในเครื่องมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถแยกแยะออกทันทีว่าเป็นนาฬิกา G-Shock ของแท้ 100% นะครับ เพื่อไม่ให้โดนหลอกนะครับนะฮะนาฬิกา G-Shock เนี่ยต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งของก๊อปเนี่ย จะไม่มีทางก๊อปเครื่องเป็นอันขาดนะครับ นี่คือนาฬิกา G-Shock รุ่น GA 110 นะครับ ที่เป็นของแท้นะครับ นะดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ที่ชัวร์ที่สุดนะครับ มาดูที่เครื่องกันเลยนะครับ ที่เครื่องนะครับ นาฬิกา G-Shock รุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ค้ำเครื่องนะครับ ค้ำเครื่องก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ฐานก็จะใช้ฐานเบอร์เล็กนะครับ เบอร์ 1220 นะครับ ฐานดูดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเป็นของแท้นะครับ อย่าไปหลงนะครับ ของก๊อปเนี่ยเครื่องจะใช้เครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง คนละอย่างเลยครับ ดูเก๊มากนะครับ เครื่องของก๊อปนะครับ เครื่องต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนะครับ ลูกค้า G-Shock ทุกๆท่านนะครับ ครับ ดูไว้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ จะไม่โดนหลอกอีกต่อไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม